สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ นับมือโกไปหน้าเงินสิใส่ก็แฮงหลายพี่น้อง
พ่อ
ฮะ
รบกวนหน่อยค่ะ มาไล่เจ้าคือเก่าเนี่ย
โอ้มาไล่ข่อยอีกแล้วบัดนี้นะ เป็นไดเทว่าเจ้าคือกินคักกินแหน่
รบกวนพ่อโกยมาไล่เรานี่ถุงใด เอาสูตรนั้นลงมาน้ำแม่เอาไปเป่า เรานั่นคือปิดเบิดแล้ว เพราะกระตาเขียวแม่เด้ เออ
ไปทางใดเด้อบ่ได้ไปเบิ่งให้เด้
ไปทางไหนพ่อเต้นอยู่ใส่
อย่างรอเอาแล้วบัดนี้ย่างรอบเอาเวทีจัก3รอบก่อน
จ้า
เอาพ่อก็ได้ขี่รถอันนี้มา
โอ้ย
ละ เอาแย่งกัน
ว่าเป็นหยังพ่อ
ส้มโอทองดี ของบ้านแท่น
เอาทีละโลกเอา
เอาผู้ใดถือเอา
มาพอถือไว้ให้
แซ่บเด้บ่เป็นบ่แซ่บเด้
โอ้สุดยอด สุดยอดตัว
คุณแม่ค่ะแนวถือเรา โอ้แม่นะคะคุณแม่แนวถือเราให้เราถือคุณแม่แนวถือเราคุณแม่ค่ะคุณเราไม่ได้ถือ
จังมาไล่ข่อยไหม
ไปยัง
โอ้คุณสุดยอดเลยคุยกับเฮียยังนี่
ปาด
ต้องตะหอนมาค่ะ
โอ้ บ่ได้แล้วขายหยังรถขมอดตัว <laughs> ขมอดจะขายหยัง
รถขายอย่างก็ได้แม่
เรากำลังสุกเหล็กอยู่ เรากำลังสุกเหล็กอยู่
ขายยังพูดแล้วเท่าใดเนาะ
ขายอย่าง
ย่างดีๆนะระวังบวกนะ
โอ้เจ็บคอ
ว่าแล้วเก็บทองว่าซั่น เดือนหน้าก็ไม่ติม
ลุงก็อุตส่าห์เลี้ยงงานไปเลย
บวกบวกบวก
เป็นไหน
มาไปตามมา
คุณเฮ้
วันนี้ฝน 80% ค่ะนะ
บ่มีดอก
80%นี่คือแน่นอนนะนี่
บ่มี
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมนะคะมื้อนี้
บ่มีฝนบ่มี
แม่โอ้
มันตกเบิดแล้วเมื่อคืนนี่
พี่หอมกวางแล้ว อยู่ได้ ของพี่หอม ขอบคุณนะคะพี่หอมไม่ได้สารไม่ได้มาให้
นี่ได้ขีดต้ม
มันบ่ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เมียนี่จากเสร็จแล้วเมื่อวานนี่ ไปนั่งอยู่ในรถ จ้าอยู่ในรถ มุน มุนหนูก็แกล้งกันแต่ว่าแกล้งในรถเลย อยู่ในเต็นท์เขาก็ได้
แจกเสื้อแจกเสื้อ
สั่งไฟสั่งไฟแม่ม
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งควนออกดากสร้างไฟ
มันบ่ทันได้เสียบให้ของมัน
นี่พัดลมมันหมุนเหรอ
เอ้ยสั่งไฟ สั่งแม่มแม่สั่งแม่มโอ้
นั่นโอ้เปิดไฟก็เป็นบัดนี้
ติดแล้ว ว่ามาเถิงแขนมาเถิงทางนี้
แม่มันจะเบิ่งของขาแม่
<laughs> เอาได้โอ้กับมันตัวแตก
ขา ว่าโต๊ะแตกแล้วพ่อยนะเนี่ยเข้าห้องน้ำหมดแล้วค่ะ
มีห้องน้ำมาก่อน
มีอยู่ ห้องเดียวแต่ว่าคิวสิคือสิยาวมีห้องเดียวสองห้อง
เจ้าจองอึบไว้
ยี่ใส่ค่ะหนูไปตอนนี้เลยล่ะ
ซ้ายมือ
ไป
ซ้ายมือมันสิคิวมันสิว่างบ่ คิวว่างบ่มีห้องเดียว
เพื่อนอนุค่ะอสม
โอ้แต่เล็กตนว่าเห็นบอล
เปียกเบิดแล้วมื้อนี้ลามื้อนี้หักตก บ่น่าเหลือ
เอาอีกแล้วสามหาวสี่หาวอีกแล้ววันนี้ ไม่หลับไม่นอนกันหรือไง
เดี๋ยวสิเป็นนอนแล้วเนี่ย
สรุปแล้วว่าเมื่อคืนนี่พ่อมาส่งอ่ะอยู่ในรถหอจนหอดตีใด
6:20 จังออกรถ
6 โมง <laughs> ติดเครื่องโยงสั่น
แม่น
โอ้หนาว
เที่ยวปิดเนี่ยเที่ยวเปิดได้เพราะว่าหนาว
หนาว
หนาวกับปิด
เขาให้ standby จนหอดพุ่น
รถไว้ แม่น standby ฮอด 6:20
จนเตยล่า สรุปแล้วว่าได้เตยล่าก็6 โมง 4:20คือเก่า
ทำเวลาเก่าเวลาเลิกงาน
พี่หอมเราเอาซุปไปตากไข่ตะเล็บตนแต่แบบนี้
ว่าสิไปสร้างซองเบิงอยู่ตีหาลุกขึ้นมา
เปียก แม่ถุง เราซุปไปตากไข่
เปียก
อันนี้
ตอนนี้บอก
อันนี้ก็สิเป่าคือกันเดี๋ยวนี้บ่ทันแห้งแม่ไปซักไข่
จริงๆอันสุดนาเสียวลงน้ำมันยังจะบ่เปียก คันเอาลงจังสิมันถือน้ำมันก็เปียกแหละกันอัน หอยจังซี่ไป
พี่น้องเลยไปเราก็อยากซูม <laughs> เดี๋ยวค่อยซูมดีกว่า
เดี๋ยวเขาเป่าข้าวเดียวแต่ว่าแห้งเลยเด้แต่ว่าเราเอาซุปไปเพิ่งไห้ซื้อเดี๋ยวเขามาเป่าไข่มาเข้าน้ำ
เด็กหนูปวดหัวข้างเดียวแต่หมู่บ้านเลย
นั่นเห็นหมดละ
ว่ามันบ่ได้นอนเด้ มื้อนี้หนูได้นอนหนูคือปวด ปวดคือเก่าบ่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ แต่ว่าปวดข้างเดียว
ไม่เกณฑ์
เกตได้บ่
เป็นเล็กๆน้อยๆไปหาคิดมาก
เออ
เออ
หนูไม่ได้คิดอหย่างเดียวพอหนูก็นอนหลับกินแสบปกติ แบบว่าใช้ชีวิตมีความสุขปกติค่ะ
มื้อนี้แฮงกินหลาย
มื้อนี้ให้กินหลาย
กินหลายจนไม่ได้ห่อไม่พ่อ
นั่นล่ะบอกฮอบ่ฮอเลย
บอกพ่อ
อืม
เอาอันนั้นมาเต็งแน่นั่นน่ะ
มันอาจจะเป็นเว้น
เออ
อันอยู่ข้างหลังเนี่ยเอา
กรรมของหนู
อ๋อมันแบนโอ้มันงอ
อันนี้ เต็งเต็งเต็งให้หนูเลยเด้อนี่
อันมาไล่มันงอทั้งหลังบ่
มาไล่ข้างหลังพ่อเต็งให้หนูเลยเด้อหนูไปแล้ว
อันปลายมันงอไปแล้วบ่ค่ะ
ไปแล้วโอ้ย
อยู่มุ้เจ้าอยู่นี่ปะ
ไปไปขอให้มีความสุข
ไปทีนี้ไปนอนด้วยกันละค่ะเนี่ย
แพ้ก็จะไปเต้น
ขอให้มีความสุข <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาก็ทะลุกี่นาทีแล้ว
ไปแล้วครับ เขาเอิ้นไปเอาความสุข
อะไรลูก 7 กว่าจะ8แล้ว ย่างไปทางซ้ายเพิ่นว่าเห็น
หนูก็จะหนีไปกับพ่อปุ้ยคือกัน
สิไปนอนจักอีกนึง
หนูก็จะไปคือกัน
เปอีหล่าเด้อ เปกลางนอนเลย
นะคะโอเค
เอากลางเป
เป็นแบบมันบ่ตื่นไหมค่ะ
บ่ซื่น
มันต้องเลยนี่
บ่ดอกมันมือบ้านมันบ่ได้นอนสะสมเนี่ย
โมเมนะคะ
มื้อนี้ก็5 ชั่วโมงกว่านึงแม่นอน ชั่วสิมาฮอดรีสอร์ทพากันแว่อยู่ซั่นแว่จักแว่กินข้าวจักแว่เข้าห้องน้ำ
ไปนอนในถ้ำพ่อบ่ล่ะ
11 โมง
ไม่เอาพ่อ
โอ้ยสุดยอดมันบ่ทันไปเห็นคันไปเห็นมันสิเอ้ยเออมันบ่ได้ย่างไป
มันเป็นจังไดค่ะ
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแม่อยู่หั่นเดี๋ยวนี้
มันก็ปูสาดนอนใต้ท้องรถไปหรอ
โอ
บ่แม่นใต้ท้องอันนั้น้เด้ล่ะ
ยเข้าห้อง VIP อย่างดีมีฮอดแอร์พุ่นเนาะ
มันเป็นไอ้หม
อีหลีบ่พ่อ
โอ้ยไปเบิ่งแหน่
องที่เก็บของนะพ่อเฮ็ดเป็นห้องนอน
เออ ปกติพ่อสิเฮ็ดเป็นห้อง VIP นอนบัดนี้เขาเอาไปเก็บของก็เลยแบ่ง
มีแอร์บ่ค่ะ
มีแล้วแอร์
อุ้ยหนูอยากไปนอน
เข้าใจว่าใต้ท้องรถพื้นท้องรถอะนะ
เออมันก็วางซั่นแหละมันสิบ่เปียกบ่พ่อเพิ่นว่า
ไปเห็นซะก่อน
เออไปเบิ่ง
แม่เรานอนอย่างนั้นวะ
แม่น
อุ้ยหนูบ่ได้เอาหมอนมาเห็นบ่ มันก็เกลียดขี้ตม
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละค่ะ
เอ้าครบแล้วบ่
ว่าจะนี่ละค่ะนอนกัน
ครบแล้วเนี่ยของนาง8-9 นาทีแล้ว
อ้าวคือครบล่ะอ้าวคือพร้อมกันคือครบของพ่อมันเท่าใดนี่เมื่อกี้กดผิด
โอเคกับพี่น้อง กำลังแต่งบนนอน
พี่น้อง
กำลังแต่งบนนอน
กำลังแต่งบนนอนอยู่ โอ้ย
มันสินอนได้เท่าใดเดี๋ยวมันเห็นมูลมันก็ลุกขึ้น
เออ เดี๋ยวซุ่มเบียดบาดเบียดบาดก็มาแล้วมันต้องไปรีนอนอยู่รถพ่อมันอยู่ไสบ่มีไผฮู้
ไม่ได้นอนนี่แหละพ่อเอามาคุย
เอาไป
นี่ค่ะ
ทางไหนทางหัวทางไหนทางหางหรือว่าไหนทาง
หนูกับบ่รู้คือกันว่าแต่นอนได้หนูก็นอน
มันแบนออกไป
เออ
เอ้ย
แข็งแรงดีโดเรแมมนั่งนอนได้สองคนกับบ้าง
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับได้เวลานอนแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตาม
ได้เวลา
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ